ไอ้มิตรรักแฟนเพลงอ้าวเชิญครับผ่านทองแท้ครับ พวงมาลัยอะไรสารพัดแล้วเนี่ย ไปทางเหนือได้พวงมาลัยแคบหมู วันก่อนไปสระบุรีได้พวงมาลัยกะหรี่ปั๊บ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มานี่ได้พวงมาลัยหลายอย่างขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ พี่น้องที่เคารพครับ ชาวจังหวัดการเมือง แต่ว่าเลือกตั้งคราวนี้ ตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้นแต่เดิมแล้วครับว่าจะต้องมา เพราะว่า ต้องตัดสินใจเลือกกันดีๆนะครับ เนื่องจากยุบสภา ก็ปรากฏว่าพรรคการ เขาส่งข้ามเขตมาทางนี้อยู่แล้วล่ะสสไก่พนมโพแก้ว แต่ว่าอีกคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาจะมาใช่ไหมครับเดี๋ยวผมกลัวมันจะมีปัญหาเป็นเรื่องคดีความเรื่องอะไรชื่อศักดาครับ ถ้าเลือกเพื่อไทยเป็นเรื่องไหน วันนี้มากันเต็มทีมแล้วอย่างที่ผมบอกคนที่อยากมาพบพี่น้องมากแต่มาไม่ได้ รู้ว่าจะมากาญจนบุรีหรือว่าเขตนี้ศึกใหญ่ นายกทักษิณชินวัตร นายกในหัวใจประชาชนนายกที่ทำผลงานให้กับคนยากคนจนมาตลอด เลย นายก คนที่มีนโยบายช่วยคนจนมาตลอด30 บาทรักษาทุกโรคพี่น้องยังจำได้ไหม กองทุนหมู่บ้านละล้านยังจำได้ไหม ได้กู้หรือยัง ได้ใช้คืนไหม เสียงเริ่มแตกขอเสียงดัง หน้าพี่น้อง เสนอเป็นอายุ 40 ต้นๆเป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยที่มีผลงานได้รับรางวัลในระดับนานาชาติและเป็นผู้คล้องพวงมาลัยหน่อไม้ครับ ขอ ครับ ขอเชิญท่านได้พบกับว่าที่นายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยแต่ก่อนที่จะพบสื่อมวลชนขอถ่ายรูปก่อนครับ กันต่อไม่ต้องรออีกต่อไปนะครับ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยว่าที่ฉะนั้นวงศ์สวัสดิ์อาจารย์เชิญครับ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผมเป็นคนอ่อนไหวแต่เฉียบขาดนะครับ ไม่อยากเห็นใครต้องเพราะฉะนั้นมารายงานตัวกับพ่อแม่พี่น้องไทรโยคครับ ไม่ใช่มีนานะ รอบนี้ไม่ได้นะรอบนี้ต้องเอาสสไก่เข้ามาอย่างถล่มทลายได้ไม่ได้อยากจะสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนว่าสำหรับส่วนตัวผมเอง วันที่ 8 คือวันเริ่มต้น แห่งความหวัง ของพ่อแม่พี่น้องชาวไทรโยคทุกคนครับ พี่น้องครับวันนี้ หลายคนเกิดปัญหาสะสมมาตั้งแต่ช่วงโควิด หลายคนมีหนี้ มีใครไม่มีหนี้ไหมครับวันนี้ สับสนนิดนึงนะ ถ้ารวยก็ต้องเงียบไว้นะครับ แต่ถ้ามีหนี้ยกมือหน่อย เรื่อง พี่น้องครับวันนี้ หากเรามีหนี้ ได้เงินมา100 บาท เป็นหนี้ไป88ต้องไปจ่ายเขาเหลือเงิน12 บาท คนที่ทำค้าขายไม่มีรายได้เพราะเงินซื้อของมันน้อย แน่นอนครับพี่น้องวันนี้ ถ้าไม่มีใครซื้อของโรงงานผลิตก็ผลิตของไม่ได้ เศรษฐกิจล้มลงไปหมด วันนี้แน่นอนว่าหลายคน ปรามาสว่าเรื่องนี้คือประชานิยมในครั้งแรก แต่สุดท้ายทุกคนเริ่มสนใจเรื่องนี้และพรรคเพื่อไทยประกาศมาตลอดทำสงครามกับความยากจนครับ แก้หนี้ทั้งระบบทั้งหนี้ครัวเรือน หนี้ผู้สูงอายุผู้สูงอายุโชคดีหน่อยเป็นหนี้เกิน60ปุ๊บปลดทันทีครับ ถ้ายังหนุ่มอยู่ขอสัก 10% ได้ไหมครับ <laughs> เริ่มไม่เต็มใจไหม ท่านต้องมีอายุโอเคเอ้ายศชนันเบอร์อะไร ข้างล่างปาร์ตี้ลิสต์ใจชื้นขึ้นมาเลย พี่น้องครับวันนี้ประมาทไม่ได้ โค้งสุดท้ายแล้วที่วันนี้เรามีความจำเป็นต้องตกลงกันเรื่องเกี่ยวกับแนวทางนโยบาย พรรคเพื่อไทย ไม่ต้องโจมตีใครเดินหน้าทำนโยบายสู่พี่น้องประชาชนอย่างเดียวครับ พี่น้องครับอยากจะสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนว่า สำหรับส่วนตัวผมเอง วันที่ 8 คือวันเริ่มต้น แห่งความหวัง ของพ่อแม่พี่น้องชาวไทรโยคทุกคนครับ พี่น้องครับวันนี้ หลายคนเกิดปัญหาสะสมมาตั้งแต่ช่วงโควิด หลายคนมีหนี้ มีใครไม่มีหนี้ไหมครับวันนี้ สับสนนิดนึงนะ ถ้ารวยก็ต้องเงียบไว้นะครับ แต่ถ้ามีหนี้ยกมือหน่อย เรื่อง พี่น้องครับวันนี้ หากเรามีหนี้ ได้เงินมา100 บาท เป็นหนี้ไป88ต้องไปจ่ายเขาเหลือเงิน12 บาท คนที่ทำค้าขายไม่มีรายได้เพราะเงินซื้อของมันน้อย แน่นอนครับพี่น้องวันนี้ ถ้าไม่มีใครซื้อของโรงงานผลิตก็ผลิตของไม่ได้ เศรษฐกิจล้มลงไปหมด วันนี้แน่นอนว่าหลายคน ปรามาสว่าเรื่องนี้คือประชานิยมในครั้งแรก แต่สุดท้ายทุกคนเริ่มสนใจเรื่องนี้และพรรคเพื่อไทยประกาศมาตลอดทำสงครามกับความยากจนครับ